สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ <coughs> ยินดีต้อนรับสู่ช่องอูดอู Channel นะจ๊ะทุกคน วันนี้เราจะมารีวิวนิยายฟิคเรื่องหนึ่ง ทุกคนอาจจะสงสัย เอ๊ะทำไมวันนี้อัดเร็วจัง คือวันนี้ เราจะทำ2คลิป แต่อีกคลิปหนึ่งอะเราไม่แน่ใจว่าจะลงคืนนี้ หรือว่าจะลงพรุ่งนี้เช้านะ คืออีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นเกี่ยวกับโพลที่เราตั้งใน Twitter ไว้นะจ๊ะ คือเราตั้งไปว่า พี่ ทุกคนอะไรเราแปะรูปให้ดูก่อนเป้ง เราถามไปว่าพี่เต็น คู่กับใครอร่อยที่สุด แล้วบอกเลยว่าโพลนี้กระแสมาดีมาก มันจะมีคู่ชิปอยู่สี่คู่นะคะ ก็จะมีแพเต้น โดเต้น แจเต้น แล้วก็วินเต้น หรือว่าอีกที่มีอีก สรรพนามคือ ตรงเต้นนะ ถ้า shipper คนไหนนะคะ แม่ยกคนไหนนะคะ ก็จะสามารถโหวตมาได้ เพราะว่าเราจะ สรุปแล้วนะคะ คือเราตั้งโพลไว้เมื่อวานอะตอน5ทุ่ม เกือบจะเที่ยงคืน ถ้าโพลออกมาเป็นเอกฉันท์ว่าคู่ไหนแบบว่าอร่อยที่สุดในสำหรับของ shipper แม่ยกทั้งหลายก็เดี๋ยวเราคืนนี้จะสรุปให้ฟังว่า มันจะมี moment อะไรที่แบบว่าโอ้ยทำไมถึง shipper ถึงแบบว่าคู่นี้อร่อยสุดอร่อยมากๆอะไรนะจ๊ะอย่างนี้นะจ๊ะ วันนี้กลับเข้าเรื่องก่อนแวบวันนี้เราจะมารีวิว คู่ ship ที่แบบว่า น่าจะมีคน ship เยอะเหมือนกันนะ moment ก็คือมาด้วยแบบ น่าจะเยอะเหมือนกันนะ นั่นก็คือ Mark เต็นนะจ๊ะโอ้โหเรื่องเนี้ยเราเจอในจอยมาแล้ว แล้วก็สนุก แล้วมาเจอในแอปนี้ Read a Like นะคะ ก็เลยแบบว่ากลับมาอ่านอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบอกเลยว่าสนุกมากเลยคนนั่นก็คือเรื่อง1เดือน1ตุลา Markten คือเรื่องนี้ เราไม่อ่าน นามปากกาค่ะ เพราะว่ากลัวการอ่านผิดมากนะคะ จะมีสโลแกนข้างบนว่า คนที่บอกไม่ขอผูกมัดในวันนั้น ก็คือคนที่เปียกปอนในวันนี้ จะดูงงใช่ไหม ถ้าใครอ่านแล้วก็เข้าใจจะ get ถ้าใครยังไม่อ่าน ฟังเรารีวิวสักแป๊บหนึ่ง แล้วไปอ่านซะนะจ๊ะ เรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับว่า เดือนหนึ่งไม่ใช่ใคร มกราดูสโลแกน ถ่ายรูปงานรอง เพราะนอนคืองานหลัก ก็คือแก๊งเด็กมหาลัยอะทุกคนที่แบบว่า เจอกันในแก๊งอันนี้พระเอกนะ ดูนางเอกของเรา ตุลาธิวาการหรือกรนี่แหละ เขาบอกตามสโลแกน ทำไมอาจารย์ชอบสั่งงานตอนเวลาเราลา เดี๋ยว spoil ตอนแรกให้ฟัง คือ ตอนแรกเปิดเรียนมาแก๊งของตุลา จะมีแก๊งนี่มีตุลานะจ๊ะ แล้วก็มี ดับเบิลเจนั่นก็คือจิ้มจุ่มดูสไลแกนนะคะ แม่ชอบทำอาหารแต่ไม่อร่อยสักอย่าง เป็นไง แสดงว่าก็นะจ๊ะ ส่วนอีกคนนึงอ้าวไม่รู้ ส่วนอีกคนนึง ชื่อดีน เอ้า ติด story ไม่เป็นไรเพื่อนทุกคน ดีนก็คือขอเงินแม่แล้วแม่ตัดสายสงสัยยังไม่ว่างตอบ อันนี้มันคุ้นๆเหมือนเราเปล่าแบบว่าโทรเงินไปขอแม่ขอตังค์หน่อยเอาแม่ไม่ตอบ เอ้ยแม่ไม่ว่างโหรอได้ แก๊งนี้ก็อยู่กัน3คนนะคะ แล้วคือจะแบบว่า spoil ตอนแรกเลย ดีนกับจิ้มจุ่มไปมหาลัยไปเรียนปกติใช่ไหม แล้วจะมีวิชาหนึ่งที่แบบว่าต้องทำ PowerPoint คือบทเรียนบทไหนก็ต้องทำ PowerPoint บทนั้น แบบเฮ้ยแล้วตุลาอยู่กับกลุ่มแก๊งมกราซึ่งมีเพื่อนเป็น จอนนี่นะคะ แก๊งเดี๋ยวดูแก๊งมกราก่อน ดูจอนนี่นะคะ ก็บอกแม้กระทั่งกล้องก็ยังจับความหล่อของกูไม่ได้เลย เพราะมึงแล้วมึงเป็นใคร อู้สโลแกนนี่คือ เฟี้ยวมากเลยนะอ่ะคนอันนี้มกราอ่านไปแล้วนะอ่ะดูคนนี้ซูกัสนะคะโดนสั่งให้ปวดขี้ตอนเช้า อันนี้เขาชอบกินชาเขียวมะนาวเป็นชีวิตจิตใจ ซึ่งเราเคยกินแล้วทุกคน รสชาติมันก็ปลาแรมปลาแรมมันก็อร่อยดีนะทุกคน แต่ว่าเราแบบว่า มันเหมือนยาถ่ายดีๆนี่เองอ่ะ เคยกินอยู่สองครั้งเอง แล้วแบบว่า โอ้นี่มันคู่แข่งกับชากุหลาบปะเนี่ย สุดยอดมากเลยนะคะ ต่อมาเอาไม่ใช่คนนี้ เจด บอกว่าดิแก้บนครับชื่อเจดใครลืมพิมพ์นอหนูกะลัน กูจะดูน้ำลายใส่หน้าแม่มึง แรงมาก ตายโอ้ยทำไมแก๊งนี้เขาโหดจังอะดูมารีซอร์นะคะโอ้ยน้องจีซอง พูดเป็นสนามอารมณ์ของพวกมึงเหรอ ถ้าใครอ่านแล้วจะดูว่าสงสารใครมากที่สุด รีซอร์คือน่าจะเป็นสนามอารมณ์ที่แท้ทรูนะฮะคนต่อมา จินนี่ ถ้าให้พูดมากแบบมึงก็ไม่ไหวปะ ใครที่อ่านแล้ว บอกเลยว่า จินพี่จินจินอะชอบมาแบบประมาณว่า อะไรหรอ จะมาจากจังหวะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อะไรประมาณนี้ อันนี้แค่ของมกรานะ ซึ่ง ตุลาต้องไปอยู่กับแก๊งนี้ ทักไปหาจอนนี่ก่อนบอกว่า ขออยู่ด้วยนะ แล้วจอนนี่จะถามว่า อ้าวทำไมไม่มาโรงเรียนหนอ ทุกทีที่แบบว่า ทุกทีก็มาเร็วมาช้าไม่ใช่หรอ ตุลาเฉลยว่า ตื่นสาย ถ้าเป็นเราอะเราก็แบบว่าถ้าสมมติว่า บ้านข้างบ้านอะยังมีอารมณ์สุนทรีคือแบบ ต่ออะเข้าใจปะ เปิดเพลงแบบบุ้มบุ้มแล้วนอนจะไปมหาลัยก็แบบไม่ได้ขอนอนก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอนอนไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยได้อยู่กลุ่มเดียวกันแล้วทีนี้ จิ้มจุ่มบอกว่าเปลี่ยนกลุ่มไหมเดี๋ยวเราช่วยบอกนี่ก็ข้อเสนอมาอีกว่า เปลี่ยนกลุ่มไหมเดี๋ยวเราหากลุ่มให้เดี๋ยวบอกอาจารย์ให้ซึ่งตุลาบอกว่า no เพราะสาเหตุอะไร เพราะนี่คือ spoil ตอนหนึ่งสุดเลยนะทุกคน คือ ตุลาชอบมกรา อันนี้ spoil ตอนแรกนี่คือไม่รู้จะยังไงนะ spoil ได้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วว่าเขาชอบกันตอนไหนแล้วมกราไปชอบตุลาตอนไหน นี่นะสิความที่ต้องอยู่กลุ่มเดียวกันนะเราต้องมีแบบบ้างอะไรบ้างนะ ลองให้หาอ่านกันได้นะทุกคนคือแบบว่าอ่านในจอสนุกนี่ก็สนุกเหมือนกันคือเนื้อเรื่อง อาจจะปรับ ไม่ได้ปรับเลยอะ ถ้ามองนิดหน่อยก็ไม่ได้ก็คือแทบไม่ได้ปรับอะแล้วความรู้สึกว่าเหมือนเดิมมัน smooth smooth ไปต่อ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 ว่า เหตุการณ์แบบนี้ยังเป็นยังไงยังไงไงต่ออะไรอย่างนี้แล้วแก๊งตุลาที่แบบว่า มองตุลาเป็นแบบ โอ้ยสดใสเบิกบานแล้วส่วนแก๊งนี้ ไม่ต้องสืบสาน คุยกันได้ยังไงคนละเรื่องและสามารถกลับมาจูนกันได้งงไหม ต้องไปหาอ่านกันดูนะจ๊ะเลยแนะนำเดือนหนึ่งตุลา Markten นะจ๊ะ เอาล่ะทุกคนโพที่เราบอกตั้งแต่ต้นอะ แม่ shipper คนไหนแม่ยกคนไหน ไปกดโหวตแล้วบอก moment มาเลยว่า เนี่ยพี่เต้นอะกินกับเทพี่ทยงอร่อยสุดเพราะอะไรรู้ไหมอย่างนี้อย่างนี้มีภาพประกอบเชิญได้เลยจ้าเต็มที่เลยเดี๋ยวเราประมาณสักปิดใกล้จะปิด โผอะเดี๋ยวเราจะมาอ่านกันว่าแต่ละคนอะเป็น shipper คนไหนแม่ยกคนไหน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะคือทุกการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเรามันคือกำลังใจของเรามากๆในการทำคลิปต่อไปเราจะใช้เวลาว่างๆนะคะจะมานั่งทำเพราะว่าเรามี งานประจำกันอันนี้แล้วก็ทำด้วยควบคู่กันไปเลยเราก็อยากแบบว่า ชอบในสิ่งที่เรารักอยากทำในสิ่งที่เรารักเหมือนกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแม่ยกคนไหน shipper คนไหน เป็นแม่ยกไปโหวตกันได้เลยจ้ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า